สวัสดีครับวันนี้เรามาดูมอเตอร์เครื่องซักผ้าเก่านะครับเรามาอัปเดตให้มันเป็น ที่ เจียเหล็กนะครับที่ ขัด อะไรต่างๆได้เลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ พี่น้องอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งนะครับเครื่องซักผ้า เก่าของเรามันจะมีมอเตอร์อยู่นะครับเราเช็คดูว่ามอเตอร์ไม่เสียนะครับมาทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไปดูกันนะครับงัดออกมาแล้วนะครับ มอเตอร์เดี๋ยวเราจะเอามอเตอร์ไปกัน นะครับ ไป ห้องปฏิบัติการ <laughs> นะครับตรงนี้ นะครับเมื่อมาถึงเราก็ทำการ ยึดนะครับยึด เจ้าตัวมอเตอร์ให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ เอาใบ กระดาษทรายนะครับมา ยึดติดด้านบนอย่างนี้นะครับ สังเกตในตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวปั่นแห้งนะครับตัวปั่นแห้ง เราจะเราจะทดลองกันเลยนะครับหลังจากยึดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับเมื่อ ก็ตัดเป็นวงกลมนะครับตัดเป็นวงกลมออกมานะครับ เราไม่ต้องเข้าที่กงที่กลึงอะไรแล้วครับ นะครับมาดูกันเลย นะครับเมื่อยึดกระดาษทรายแล้ว กระดาษทรายก็กลมอยู่แล้วนะครับก็ยึดเลย นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เนี่ยมาเสียบปลั๊กก็หมุนเลยนะครับหมุนเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ดู นี่ครับ นี่ ค่อยๆเจียอันนี้มา <laughs> มือถือ มือข้างเดียวนะครับมือข้างเดียว ถือกล้องข้างนึง <laughs> นะครับ ใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นการ ไม่ใช่แก้ขัดนะครับถือว่าเป็นใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ขัดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ผมใช้ ถอดออกมาจากเครื่องซักผ้านะครับที่เราทิ้งๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับสวัสดีครับ